วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายสรณคม ช่างวิทยาการ หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ และนางสาวทิศปันธาคนโทฉิมพลี หัวหน้าฝ่ายประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายชูชาติรักจิต อธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบหมายให้นายอภัยพงษ์อภัยราช หัวหน้าฝ่ายปรับปรุงบำรุงรักษาและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการเกี่ยวกับการใช้น้ำจากทางน้ำชลประทานครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านทางออนไลน์ในระบบ Zoom Meeting ทั้งนี้เพื่อพิจารณาการขออนุญาตใช้น้ำประเภทที่ สอง และประเภทที่ สาม ที่ยื่นคำขอรับใบอนุญาตใช้น้ำ พร้อมแผนบริหารจัดการน้ำและเอกสารหรือหลักฐานตามที่ระบุไว้ในแบบคำขอ ครบถ้วนถูกต้อง ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ เก้า และ สิบสาม เพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์วิธีการ และแนวทางปฏิบัติในการขอรับใบอนุญาตการใช้น้ำประเภทที่ สอง และประเภทที่ สาม ตามพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมวด สี่ การจัดสรรน้ำและการใช้น้ำ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายคมสันจุงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนางกิติยาเชื้อแถว หัวหน้าฝ่ายพัสดุและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังคำชี้แจงการดำเนินการช่วงสิ้นปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการขอกันเงินงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้เบิกเหลื่อมปี และการบริหารพัสดุในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting ทั้งนี้เพื่อให้ทุกหน่วยงานดำเนินการได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน เป็นไปตามกรอบระยะเวลาและแผนงานที่กำหนดไว้ และเป็นไปตามแนวทางหนังสือกระทรวงการคลัง ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานในงานแสดงมุทิตาจิตและประกาศเกียรติคุณแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบโล่ประกาศเกียรติคุณและมอบของที่ระลึกให้กับผู้เกษียณอายุราชการจำนวน หกสิบสี่ ราย ทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการ และเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีที่เคยได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ความสามารถ รวมทั้งใช้สติปัญญาอย่างเต็มที่ในการพัฒนางานของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปด นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานกิจกรรม เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน Thai National Flag Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรม ณ บริเวณเสาธงหน้าอาคารอำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยและเคารพธงชาติ ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อแสดงถึงความภาคภูมิใจในชาติไทย และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายสรณคมช่างวิทยาการ หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำและผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมการใช้งานระบบเว็บไซต์ ของงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การควบคุมระยะไกล เพื่อการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนแม่กลองและอาคารประกอบ โดยมีทีมบริษัทที่ปรึกษามาอธิบายการใช้งานระบบดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำของเขื่อนแม่กลองมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายคมสันจุงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายและเจ้าหน้าที่ส่วนเครื่องจักรกล เข้าร่วมประชุมบุคลากรภายในส่วนเครื่องจักรกล เพื่อติดตามผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานของส่วนเครื่องจักรกลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายคมสันจุงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานในการประชุมหารือข้อเสนอแนะและเหตุผล เพื่อปรับปรุงระเบียบกรมชลประทาน ว่าด้วยยานพาหนะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ร่วมกับหัวหน้าฝ่ายและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เพื่อให้ระเบียบกรมชลประทาน ว่าด้วยยานพาหนะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สอดคล้องกับการปฏิบัติงานในปัจจุบัน และให้เกิดความเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในกรมชลประทาน ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี